พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย มีคนถามเข้ามาอีกแล้วว่าเช็คยังไงว่าร่างกายเขาอะกำลังขาดโปรไบโอติกอยู่หรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกัน 5 ข้อนะว่าร่างกายเราเนี่ยกำลังขาดโปรไบโอติกตัวดีอยู่หรือเปล่า คือหนึ่งเลยเนี่ยมันขาดสมดุลในการย่อยอาหาร ถ้าเกิดใครมีอาการแบบว่าท้องเสียบ่อย หรือว่าแบบมีอาการเรื่องของอาหารย่อยไม่ค่อยดีนะ อันเนี้ยเริ่มต้องคิดละ
อืม
ข้อ 2 นะ ก็คืออะไรรู้ป่ะเรื่องของประสิทธิภาพในการแบบต่อสู้ของ immune system นะมันน้อยลง หมายความว่าแบบร่างกายอ่ะมันมีการต่อต้านการติดเชื้อเนี่ยลดลงมากขึ้น
อืม อืมอืม
อันเนี้ยน่าคิดเลย ส่วนข้อ3นะเป็นเรื่องของปัญหาในระบบในเรื่องของทางเดินอาหาร อาหารย่อยช้า ย่อยยาก อาหารไม่ค่อยย่อย ท้องอืดบ่อย หรือว่ามีเรื่องของกรดไหลย้อนมาหาบางครั้งบ้าง อันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะ
อืม
ส่วนข้อ 4 คือเป็นเรื่องของอาการแบบพวกแบบผิวหนังต่างๆ อาการที่แบบว่ามีความแพ้ต่างๆขึ้นมาตามผิวหนัง
อืม
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าจุลินทรีย์ดีเนี่ยมันมีตามทุกที่ในร่างกาย ผิวหนังก็มีนะ ทั้งตัวดีตัวร้ายเนี่ยมีตามผิวหนังตามร่างกายหมดเลยส่วนข้อที่
อืม
5 นะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคืออาการแพ้ที่อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยอาจจะขาดโปรไบโอติกค่อนข้างแบบมากเกินไปอะทำให้ระบบว่า
อืมอืม อืม
immune system เนี่ยมันทำงานไม่ค่อยดีทีนี้เนี่ยมันก็แบบว่าแพ้ต่อสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
เช่นแบบอากาศภายนอกอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างง่ายขึ้น
อ๋อแล้วถ้าผมเป็นตัวแทนแบบว่าเหมาจบครบทั้งห้าอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรช่วยได้บ้างพี่
หน้าที่นั้นก็คือการหาตัวดีเติมเข้าไป ก็อย่าลืมหาโปรไบโอติกตัวดีกินเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันต้องการตัวนี้เข้าไปเลย
อย่างเช่น
อย่างเช่น พรีเมียมโปรไบโอติกของแบรนด์ไลท์อย่าลืมเติมเข้าไป เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ดีถึง 50,000 ล้านตัว 14 สายพันธุ์ที่มีเลข patent number จดสิทธิบัตรรองรับทุกสายพันธุ์หมดเลย ซึ่งทางการแพทย์บอกว่าใน
Wow.
1 วันนะ แค่คุณเนี่ยได้รับตัวดีนะ แค่ 10,000 ล้านตัวร่างกายคือ happy แล้ว
อืม
ร่างกาย happy มากแล้ว ดังนั้นเนี่ยของแบรนด์ไลท์เนี่ยให้ไปเลย 50,000 ล้านตัว ถ้าเกิดใครนะยังไม่เคยลองทาน ไปลองหามาลองทานกันดูนะคะ และหากใครทานแล้วนะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาแชร์พูดคุยกับฝ้ายตรงนี้หน่อยนะ คอมเมนต์เข้ามาหากันได้เลยค่ะ
ว้าว <laughs> ขายของเฉยเลยแล้ว